ใครจะอยู่ใครจะไป วันนี้เนี่ยเสียงลือตลอดทั้งวันนะครับว่ามีหนึ่งคนครับคุณผู้ชมครับที่ได้เฮระหว่างสองท่านนี้ครับบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กครับคุณผู้ชมครับบิ๊กต่อพลตำรวจเอกสุรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและฝั่งขวา บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรแหมทีมงานก็ช่างหาภาพ insert นะครับ
ภาพกอดกัน
ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นความขัดแย้งคุณผู้ชมติดตามข่าวทราบอยู่แล้วแล้วในเวลาต่อมาเนี่ยบิ๊กต่อผบตรก็ถูกสั่งย้ายไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรีขณะที่บิ๊กโจ๊กถูกให้ออกจากราชการคดีเนี่ยปปชก็ตรวจสอบอยู่
นะครับครับผมมากครับ
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบชุดหนึ่งซึ่งมีคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานกรรมการตรวจสอบ วันนี้ข่าวลือแพร่สะพัด จนกระทั่งคุณผู้ชมครับ คุณฉัตรชัยปรากฏตัวที่สภาครับ นี่ครับ ตามรายงานก็คือคุณฉัตรชัยมาพบท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อรายงานผลสอบสองบิ๊กตำรวจก็คือกรณีของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนี่แหละครับ
ท่านคะสรุปแล้วผลสอบยังไงคะ ท่านนายกพูดแล้วค่ะ
แล้วทันทีที่นักข่าวเห็นคุณฉัตรชัย
ว่าอาจารย์วิษณุแต่ว่าผลสอบเบื้องต้นล่ะคะท่าน
วิ่งเข้าไปหาเลยนะครับถามคำถามแรก เออ
ผบตรได้คืนใช่ไหมคะ
บิ๊กต่อได้เฮใช่ไหม
บิ๊กต่อได้คืนใช่ไหมคะ
คนไปต่อคือบิ๊กต่อใช่หรือไม่
ค่ะ
อันนี้ท่านมอบให้อาจารย์
ท่านคะสรุปแล้วผลสอบยังไงคะ ท่านท่านวินัยอ่ะ
เห็นท่านนายกบอกว่าท่านจะมาพบเรื่องผลสอบอะครับ
ท่านนายกพูดแล้วค่ะมอบอาจารย์วิษณุแต่ว่าผลสอบเบื้องต้นล่ะคะท่านคะ
เห็นบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะคืน
ผบตรได้คืนใช่ไหมคะบิ๊กต่อได้คืนใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องการตัดสินใจของท่านนายกอันนี้ท่านมอบให้อาจารย์วิษณุดูแลเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วท่านพอจะเปิดเผยได้ไหมว่าผลสอบว่าสรุปแล้วมีคนได้ไปต่อคนหนึ่งคนหนึ่งโดนใช่ไหมคะ
ของท่านโจ๊กนี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องอาจารย์วิษณุฮะพรุ่งนี้อาจารย์วิษณุแถลงครับ
แต่ของท่านโจ๊กเหมือนยังไม่เสร็จใช่ไหมครับต้องต่ออีกนะฮะ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์วิษณุแถลงครับ
พรุ่งนี้จะเคลียร์เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับท่าน
พรุ่งนี้ฟังฮะสิบเอ็ดโมง
คือใครจะได้กลับไม่กลับอยู่ที่อำนาจนายกตัดสินใจใช่ไหมครับ
แต่ว่าผลสอบมันออกมาในลักษณะที่
ผลสอบที่ท่านสอบนี่คือสอบแค่ข้อเท็จจริงหรือว่าชี้มูลความผิดด้วยคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ชี้มูลความผิดเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงและแค่กฎหมายนะครับ
ท่านครับอยู่เส้นหนึ่งครับ
ส่วน รายละเอียดเดี๋ยว
แปลว่าอันไหนที่ อันไหนที่ทางตำรวจเขาตรวจสอบอยู่เราก็คณะนี้ไม่ได้ไปตรวจสอบใช่ไหมคะ
ไม่ไปก้าวล่วงกับกระบวนการยุติธรรมครับ
แปลว่าดูแค่ว่าอ่า ที่ปีร้องเรื่องร้องเรียนกันตอนนั้นที่นายกตั้งขึ้นมาเราดูประเด็นแค่นั้นเราไม่ได้นำประเด็นอื่นมาด้วยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์วิษณุนะครับ
คือผลสอบผลสอบนี้จะส่งให้ปปชหรือว่าหน่วยงานที่ตรวจสอบอื่นๆไหมครับ
ส่ง นายกสั่งตั้งกรรมการเมื่อสอบเสร็จก็ส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ตั้งจบหน้าที่ของกรรมการ
แปลว่าอำนาจหมดแล้วส่วนนายกจะเอาไปให้หน่วยงานไหน
เป็นเป็นเป็น
และในผลสอบเราได้ชี้แนะไหมคะว่าต้องส่งหน่วยงานไหนเป็นคนตรวจสอบต่อ
เป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ ขอบคุณมากครับ
ข้อกฎหมายแสดงว่าถึงหน่วยงานไหนก็ถึงหน่วยงานนั้นใช่ไหมคะ
เพราะว่าตามกระบวนการยุติธรรม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองสองสองท่านมีเฮไหมครับพรุ่งนี้
โอเค นะ
ท่านทางนี้ค่ะ
คือเป็นการเป็นการปรากฏตัวอย่างรวดเร็วนักข่าวไม่ทันตั้งตัวนักข่าวอยู่อีกจุดหนึ่งวิ่งกันมาคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงหอบของนักข่าวเราพี่เข็ม <laughs> วิ่งมาแล้วพยายามจะถามฮะคุณฉัตรชัยก็เลี่ยงที่จะตอบแต่ประเด็นสำคัญก็คือนายกตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผลออกมาก็เอามาส่งมอบให้ท่านนายกตัดสินใจ
ท่านนายกพูดแล้วค่ะ
อืม
วันพรุ่งนี้คุณวิษณุจะแถลงสิบเอ็ดโมงซึ่งปปชเนี่ยคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลก็บอกว่าก็เตรียมทำหนังสือไปที่รัฐบาลขอผลสอบมาด้วย
มอบอาจารย์วิษณุแต่ว่าผลสอบเบื้องต้นนะคะท่านคะ ผบตรได้คืนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปปชก็จะพูดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน และหลังจากที่คุณฉัตรชัยพบนายกรัฐมนตรีนายกในเวลาต่อมาก็ออกมาบอกครับคุณฉัตรชัยก็มารายงานจริง
เดี๋ยววันนี้คืออย่างนี้ครับคือ ตอนนี้ ทางท่านประธานท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับท่านบอกมาแล้วว่า เรียบร้อยแล้วก็ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วก็มีองค์กรอิสระคือโทษให้เป็นเป็นประธานเนี่ย ในการที่จะมีการชี้แจงข้อมูลเนี่ยก็ขอให้ทางท่าน ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นผู้แถลงเรื่องนี้และดำเนินการต่อไปครับ
จะแถลงได้วันไหนคะ
ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องขอเช็คดูก่อนวันนี้คุณฉัตรชัยจะเข้ามาหาผมด้วยครับบ่ายนี้ครับ ครับก็เร็วๆนี้แหละครับไม่ไม่ไม่วันนี้บ่ายก็พรุ่งนี้ครับนะครับหวังว่านะครับ
คนนี้เป็นบวกกับทั้งสองคนหรือว่าคนหนึ่งคะ
เดี๋ยวค่อยฟังชี้แจงดีกว่านะครับ
ใครจะได้ไปต่อ คุณผู้ชมครับอย่างที่นักข่าวถามนั่นแหละฮะคือกระแสมาตลอดว่าเป็นบิ๊กต่อ อย่างนี้นะครับสำนักข่าวอิสรายืนยันกับคุณผู้ชมก่อนว่าวันพรุ่งนี้นะคุณวิษณุถึงจะแถลง สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
แต่สำนักข่าวอิสราครับ บอกว่าได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวนะฮะคุณผู้ชม ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการชุดนี้จะมีเนื้อหาสามส่วนส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการเกริ่นนำว่าคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่แค่รวบรวมข้อเท็จจริงเสนอต่อนายกซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับที่คุณฉัตรชัยพูดเมื่อสักครู่ ข้อที่สองก็จะชี้แจงว่าคดีนี้ในกระบวนการยุติธรรมควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการก็คือกระบวนการอยู่ในชั้นของปปช
อืม
ก็ให้ปล่อยไปไปตามกระบวนการและข้อสามก็คือผลที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อเสนอก็ให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการอันนี้จะเป็นสามส่วนในรายงาน
ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนวินัย
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่เป็นข้อเสนอให้นายกดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดที่มีข่าวสะพัดบอกว่าจะมีคนนึงได้ไปต่อก็คือได้กลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่ะ
คือข่าวสดครับรายงานว่ากระแสออกมาว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรจะได้กลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งเดิม
นี่ไงกลับไปเป็นผบอืม
ผบตร จะเกษียณตุลาแล้ว
ก็กลับไปก่อนเกษียณเลยนะ
กลับไปก่อนเกษียณ โดยมีเหตุผลออกมาในเบื้องต้นระบุว่าคือยังชี้มูลความผิดไม่ได้ไงกรณีบ้านอะไรที่อังกฤษเนี่ยก็ยังอยู่ในชั้นของการดำเนินการของปปชดังนั้นในเมื่อยังชี้ไม่ได้ กลับก่อน
อะไรบิ๊กโจ๊กชี้ได้แล้วเหรอคะ
บิ๊กโจ๊กยังไม่สามารถส่งกลับรับราชการได้เนื่องจากต้องรอผลตรวจสอบคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตรก่อน
เออ
เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ดีกว่าไหมครับ
สิบเอ็ดโมงนะคะ
คุณวิษณุเครืองามจะเป็นผู้แถลงนะครับคุณผู้